สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามากินต้มไก่แซ่บๆนำกันนะจ้าพี่น้องหลังจากออโต้นอนแล้วกะ มากินข้าวเนาะ บ่าวเต้ก็มากินตำข้าวปุ้นพี่น้อง
เพิ่นกินกับปุ้น วันนี้กินตำกับปุ้นพี่น้อง
เขียบหมูกินกับพี่น้องต้มไก่
ผักในสวนครับ
มามา สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องสบายดี กินตำกับปุ้นพี่น้อง มามามา
อ๋อเสียงหัว ไผวะ
<laughs> โคนัวเลย
เสียงหัวไผจะวะ
ไม่ตาน้อยเนาะ
มีเท่าน้อยวะ
แม่นบ่
บ่แม่นเสียงหัวมันเท่าน้อยแบบนี้
บ่ถือก็จะ
อีน้อยบ่วะ
อืมอาจประมาณแหละ
ประมอน
อืม
เฮ้ย แซ่บเลย
แซ่บตำเอง
รีบกินแล้วก็รีบไปพี่น้อง
บ่ขายก็เจ้ากินก่อนก็ได้ขอไปเบิ่งก่อน เจอกินตัวหลังบ่ยากพี่น้อง อยากรสชาติยังเราใช้เฮ็ดเองพี่น้องตำเองแซ่บ
เนาะตำเองแซ่บกว่า
ไผสิรู้รสชาติของเราดี
เฮ้ย
ไปก่อน
เสียงลูก อุ้มออกมาก็ได้เฮ้ย หายเลยพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละ พอแอก็เดินทางฮอดอะไรพี่น้องเอ้ยฮอดบ้านแล้วฮอดมหาไซแล้วพี่น้อง โทรไปหาฮอดวังสองโมงเนี่ย บ่ายสองกินข้าวพี่น้องอะ โทรหาเพิ่น เอาออกมาพี่
อ่ะนมนี่นมนี่ นม
เอา
เฮ้ยกินข้าวแล้วพอป่ะ ตุ๊บ ว้าย สบายดีนะพี่น้อง
หายนะนี่แหละพี่น้องจึงกินข้าวบางทีอ้นกินคนเดียวบางทีก็
อืม สบายดี คนบ่ยอมนอนนี่ กินนม อืม
เดี๋ยวขอกินก่อน
เออยากหรอก ไปยังก่อนไปยังไปยังก่อนพี่น้อง ไปยัง อยากกินอากาศบริสุทธิ์แน่
หากระนอนกี้นี่ลูกตื่นแล้ว ก็คือว่านั่นแหละ อาบน้ำให้เอานอน ตำข้าวปุ้นก็คลายเครื่องแล้วบ่เต้ แล่นเลยลูกให้ ลูกให้แล่นเลยพี่น้องเอ้ย
อ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ย มื้อลมบ่แห้งปานใดมื้อนี้
อืม ลมบ่แห้งมื้อนี้
มื้อลมแห้งบ่กล้าออกมานอกพี่น้องครับแต่เป็นหวัด
ยามบ่สบาย
อุ้มใครแน่ เออใครแน
จะเป็นหยั่งบ่อยากนอนเดี๋ยวนี้บ่
บ่ฮู้กัน คือเขาเอาแล้วเนาะกำลังสิแนมเห็นบ่กำลังสิ
อืม
มัวๆอดเอาสองเดือนสองเดือนเดือนหนึ่งบางคนก็บางคนก็โดนก็สองเดือนสามเดือนบ่
สามเดือนเอฟซี ว่า
บางคนก็ว่าแม่กำเนิดพี่น้องทางนี้เชื่อถือ มันมีแม่กำเนิดตัดแม่กำเนิด
ความเชื่อถือ นอนบ่
บ่มือตาขะเมาขะเมาอยู่
บ่นอน
เออบ่ว่าแต่เจ้าดอก
อืม
เอาว่าซะดอก เออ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 
แล้วว่าลูกบ่สบายเลย
หึ บ่สบาย ก็โตก็ธรรมดา โตก็ธรรมดาเลย สบายหมด หรือว่าเป็นน้ำนมบ่
เนาะมันถ่ายถ่ายปกติอยู่
ธรรมดาเนาะปกติเนาะ อืม อืม เออ แต่เธอจะกัดกันจะกัดกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เบิ้งเอา เบิ้ง โอ้เย็นมาเลยเอาลูกเขาเรือนก่อนเด้อ
เขาไปอยู่นั่น มันบ่ลมอยู่ยากินข้าวแล้ว เอา
บ่ยานเนาะบ่ละ ซื่อๆ แอ
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
ได้ก็ลมก่อนพี่น้องก่อนให้ก่อน
ข้าวเครื่องตำข้าวปุ้นเรา สะน้อยมาเล่นน้ำพี่น้องมัน มากินเนี่ย ลมหนาว ไปก่อนพี่น้องไปก่อนไป อิ่มแล้ว บ่เต้ตักข้าวหลายโพด บ่มัก ไปเอาลูกเปลี่ยนเบาเต้ก่อนพี่น้องเบาเต้มากินตำข้าวปุ้นตำข้าวปุ้นเราสิคลายเครื่อง อ้นก็ลาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง บ๊ายบายอันนี้หน้าอ้นมันลอกเลยพี่น้องเด้อนี่ มันลอกแต่มันเป็นหยัง